ไม่จะมีใครรู้ ว่าไปยังไงมายังไง เออ
แล้วแถวข้างล่างนี่รู้แถวข้างล่างนี่เขารู้รู้จักไหมครับ รู้จักเขารู้จักกันหมดไหม
หน้าข้างหน้านะครับบ้านเขาอะครับข้างหน้าทางเข้าวัดนะครับ
ข้างหน้าหมู่บ้านนะครับ
รู้ว่า
หมายถึงว่ารู้รู้จักกันไหมครับ
เอ่อ
โอ้ยรู้จักกันนี้ก็ใส่บาตรตลอด
อ๋อ
เห็นว่าไปมีไปทำสวนให้ของวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ของวัดด้วยของวัดด้วยข้างที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนมันลกมาก
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไปคุยเบื้องต้น ประมาณที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ที่อาจารย์อยู่ที่อุบลเนาะ
ใช่ใช่
กลับมาถึงยี่สิบห้ากี่โมงครับ
สามทุ่มครึ่งตอนเย็น
สามทุ่มครึ่งเนาะ เขาบอกที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาเขาเห็นรถ รถเข้ามาเนี่ยในวัดเนี่ยสองคัน
ประตูมันปิดเข้าไม่ได้เหมือนเข้าไม่ได้ครับ
เออ
มีเป็นรถเก๋งอะ
เขาเห็นมาจอดอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็คุยเขาก็เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็นึกว่ามาหาพระอาจารย์
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ ชาวบ้านเขาก็เขาก็ไปทำมาหากินเขาต่อ
เออ
กลับมาอีกทีก็ไม่เจอละ เขาบอกมีสองคันเป็นรถเก๋ง ตั้งแต่เขาบอกว่า มีผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาบอกว่าเขามาอยู่เนี่ย เขามาอยู่ตอนที่พระอาจารย์ไป ไป
จะกลับมาวันไหน จนกว่าเราจะโทรบอกถ้าบางครั้งมาก็ไม่บอกลูกศิษย์นะ
ครับ
ก็จะอยู่กับโชเฟอร์ กับไอ้นี่ที่นั่นก็ทำอาหารบิณฑบาตไปแค่นั้นเออแล้วบ้านนี้จะได้ฟังเสียงระฆังตีละตีระฆังว่าเออเพิ่นลงบิณฑบาตแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งครับจะขออนุญาต
ได้
เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาไอ้ขวัญไปสอบปากคำหน่อย
ได้ได้ได้
ไอ้ขวัญไอ้ขวัญมันเคยโดนจับด้วยเหรอ
โอ้ก็ ประจำนะ
<laughs> ประจำเลย
ก็เห็นมาประจำนะ